สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดียามเช้าเช้าวันอังคารที่ 20 กรกฎาคม พศ 2564 ค่ะ กับการวิเคราะห์กราฟคู่ G/U ค่ะสำหรับ G/U นะคะ แท่ง day นะคะ ใกล้จบแล้วนะ แต่ต้องบอกว่ามันไม่จบก็อ่านได้ค่ะ แท่งนี้บอกว่ามีปริมาณแรง sell มากนะคะ แต่ว่าตอนนี้อยู่กลุ่ม area ที่เป็นแนวรับฝั่งซ้ายมือค่ะนะคะ ซ้ายมือตรงนี้นะจ๊ะเมื่อวานนะคะ ขออภัยวันอาทิตย์เราก็มอง sell ใช่ไหมแต่ว่าเขาอ่ะไม่ย้อนนะคะทุบต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับ G/U ค่ะนะคะเดี๋ยวเราไปดูที่นะคะ H4 กันนิดนึงว่าเราจะ sell ที่ไหนอย่างไรนะคะโอเคนี่คือการหลุดนะจ๊ะตรงนี้จะกลายเป็นเดิมเป็นรับขากลับเป็นต้านนะจ๊ะ เดิมเป็นรับขากลับเป็นต้านนะคะโอเคนี่คือช่วงราคานะคะหรือว่ากลุ่ม แท่งเดิมที่ต่ำสุดที่เคยมาถึงแล้วก็ดันราคาขึ้นแต่ครั้นี้หลุดอ่ะนะคะแบบนี้เขาเรียกว่าทิศทางการหลุดนะโอเคนะคะสำหรับแผน G/U วันนี้จริงๆคือปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่ area แนวรับใช่ไหมที่บอกตั้งแต่ต้นนะคะกรณีถ้าเราจะเล่น sell G/U วันนี้นะคะก็หาจุดเข้า sell เนาะ โอเคโค้ชแพมก็จะมองเห็นประมาณนี้ นะคะถ้าจะ sell ก็รอ sell ที่โซนนี้นะคะจะได้ 1 ได้กำไรมาก 2 ลากน้อยนะคะโอเคเพราะมันเป็นโซนต้านของราคาเมื่อวานแต่ประเด็นจะย้อนขึ้นถึงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะต้องเช็คอีกทีนึงต้องดูกราฟนะคะสำหรับใครที่เทรดคู่เงินนะคะแต่ว่าโค้ชแล้วเราไป buy มาได้ไหมอ่ะนะคะจาก day แนวรับเนี่ยนะคะก็ต้องเช็คราคาเช็คดูกราฟอีกทีนึงนะว่าเขาจะมีโอกาสขึ้นมาหรือไม่นะคะแต่ถ้าสวนมันก็จะอืดๆนิดนึงนะคะแต่ว่าโชคดีมีข่าวมามันก็อาจจะพุ่งนะคะถ้าสมมติว่าเราวางแผน sell ก็รอ sell ด้านบนก็ได้นะจ๊ะเพราะบางทีถ้าเราเล่นสวนกับ day มันอาจจะลากเรานะจ๊ะต้องฝากไว้ <laughs> โอเคค่ะ นะคะนี่คือแผนการเทรดของคู่ G/U ค่ะนะคะสำหรับการเทรดนี้ก็ต้องดูด้วยว่าแบบวันนี้เราจะเล่นอะไรต้องมีแผนการเทรดต้องมีการวิเคราะห์ล่วงหน้านะคะการเทรดที่ดีควรมีแผนการวิเคราะห์ล่วงหน้าเพื่อทำให้เรามีวินัยในการเทรดถ้าเรามีแผนการเทรดทุกครั้งทุกวันเหมือนที่โค้ชแพมพาทุกคนทำเนี่ยค่ะจะทำให้เราสามารถนะคะวางแผนการล่วงหน้าได้ว่าเราจะเทรดตรงไหน buy ตรงไหน sell ตรงไหนจะได้เปรียบตลาดนะคะดังนั้นสิ่งนี้จะทำให้เราเป็นคนที่มีวินัยแล้วก็นะคะเป็นวินัยของเทรดเดอร์ที่เทรดเดอร์ทุกคนควรทำว่าทุกเช้าทุกวันเวลาเราจะเข้าเทรดก็ต้องมีแผนถ้าไม่ตรงแผนก็อย่าไปเทรดนะคะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่มันจะขัดกับความรู้สึกเรานิดนึงแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันไม่ตรงแผนก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเดี๋ยววันหลังมามันก็ตรงแผนเหมือนเดิม นะคะหรือว่าจะเป็นเลือกคู่ใหม่ในการเทรดแบบนี้ก็สามารถทำได้นะคะนะคะสำหรับ G/U คู่นี้นะคะเดี๋ยวโค้ชแพมฝากเอาไปที่นะคะเพจแม่บ้านเทรด Forex ช่อง TikTok และก็ช่อง YouTube นะคะสำหรับใครที่สนใจเรียนการเทรดก็ทักมาได้ที่ ID Line PAMMY เลข95ตัวนะคะสำหรับราคาคอร์สก็จะอยู่ที่ปกแม่บ้านเทรด Forex ใครที่ไม่มีความรู้เลยลงพื้นฐานก่อนนะจ๊ะสำหรับใครที่ นะคะ มีความรู้แล้วก็ลงเทคนิคทำกำไรถ้าต้องการเทรดคู่เงินค่ะ ถ้าสมมติว่าเทรดชอบการเทรดคู่ทองก็ลงคอร์สทอง 5 นาที และก็คอร์ส private นะคะ สามารถสอบถามได้ที่ ID Line PAMMY เลข 9 5 ตัว คลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไป สวัสดีค่ะ